ไปซะ
อะไรนะ
เธอโกหกฉัน เธอทำให้ฉันดีใจ เธอทำให้ฉันตายใจ แล้วก็ตีฉันขนาดนี้ เพื่อจะกลับไปหาผู้ชายที่เธอรัก ผู้ชายที่ไม่ใช่ฉัน ไปซะ อย่าทำให้ฉันเจ็บไปมากกว่านี้เลย
ทำไมนายถึงทำกับฉันแบบนี้ นายทำให้ฉันรักนาย รัก ทั้งๆที่รู้ว่ามันผิด เพราะนายมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่นายก็ยังทำให้ฉัน
ทำให้เธอ ทำไม
รัก ทั้งๆที่ฉันก็รู้ว่าฉันกับนายไม่มีทางได้อยู่ด้วยกันแน่นอน
ทำไมถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้
วิเวียน
คนอื่นไม่เกี่ยว เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคน นั่นคือเธอกับฉัน ถ้าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็แปลว่าไม่เธอก็ฉัน ไม่อยากอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ เธอรักฉัน เธออยากอยู่กับฉัน เธอรักฉันไหม
แต่
ไม่มีคำว่าแต่ มีแค่คำว่าเรารักกันแค่นั้นก็พอ
ฉันจะไม่หยุดรักเธอ แค่เพียงเพราะว่าเธอไม่ได้รักกัน มันหยุดรักเธอไม่ไหว มันเลิกรักเธอไม่ได้